รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีแฟนๆนักถอดรหัสทุกท่านครับวันนี้เราจะมาชมความสนุกของเหล่าสตั๊นท์แมนกันต่อซึ่งตอนนี้คุณประกิตกำลังเข้าใกล้ที่จะปิดเกมคุณจุกแล้วครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันในรหัสภาพนี้ว่าคุณจุกจะสามารถเรียกคะแนนกลับขึ้นมาได้หรือไม่
สามพยางค์ สามพยางค์นะครับถ้าพร้อมรหัสภาพมา โอ้โห
โอ้ยมาแล้วครับ
มาแล้วนะฮะ
มาแล้วครับ
พี่กฤษนะครับอ้าวพี่จุกกดเหมือนกันนะครับผมและพี่จุกตอบว่า
กลเม็ดบัว
กลเม็ดบัวนะครับผมยังไม่ใช่นะครับพี่จุก แต่มาถูกทางแล้วนะฮะมาถูกทางแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพี่กฤษรออยู่นะฮะซีลไว้แล้วนะครับมาดูคำใบ้นะครับ พี่ประกิตภาพแรกครับมันเป็นทรงอะไรฮะ และไม่เอาตัวอักษรตัวนั้นครับ ในภาพที่สองฮะ และสุดท้ายลักษณะมันเป็นยังไงครับ ภาพสุดท้ายครับลักษณะมันเป็นยังไงครับ
กดไว้เลยเร็ว
เอ้า พี่ประกิตกดแล้วนะครับและพี่ประกิตตอบว่า
กลเม็ด
ยังไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่กรเม็ดนะครับแน่นอนถ้าตอบถูกได้ สองพัน บาท
โอ้
และพี่กิตถ้าตอบถูกนะฮะ สองพัน บาทนะครับตอบว่า
กลเม็ดครับ
สองพัน บาท
ยิ่งกว่าส้มหล่นเลยอ่ะ
ป่าไว
นี่หมูหกเลยอ่ะ
แม่
โอ้โหเม็ดบัว
พี่ประกิตเกิดอะไรขึ้นฮะตอบว่ากรเม็ด
สงสัยผมตกภาษาไทย
โอ้ยคือตอบมา
แต่คิดว่าจะได้แล้วนะเพราะอยู่ดีๆก็นิ่งเป็น นานอยู่อยู่ดีก็ กลเม็ด
นะฮะภาพแรกคือ กลมทรงกลมนะฮะไม่เอามอม้าเหลือแค่กล นะฮะ ภาพสุดท้ายเนี่ยก็คือเม็ดบัวนั่นแหละแต่กลเม็ดบัวมันไม่มีความหมายครับมันคือเม็ดเฉยๆนะฮะเลยกลายเป็นคำว่ากลเม็ดนั่นเองนะครับ
กลเม็ด
สองพัน คะแนนข้อนี้ครับไม่มีใครได้แต่กลายเป็น สองพัน บาทนะครับพี่กฤษได้ไป โอ้โห เอาแล้วนะฮะ
สุดยอดมากเลย
ตรงกลางกลับมาตรงกลางครับที่พี่ประกิตนะฮะมี เจ็ดพัน นะครับพี่จุกมี หนึ่งพัน
โอ้โห
ข้อ
ห้าร้อยครับ
ฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยเหรอฮะ
ไม่ไม่มีครับถ้าไม่งั้นเรียกไม่เรียกยี่สิบเลยละครับ
ไม่มี
คุณนี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้
แล้ว ประเด็นคือเราก็มีต้อง เจ็ดพัน เขามีแค่พันเดียว
ครับ
จะห้าร้อยกันอีก
ข้อนี้ ไม่มีใครเรียกนะครับเพราะต้องลงตรงกลางมาอยู่แล้วนะครับคนละ หนึ่งพัน คะแนนข้อนี้ตรงกลางครับอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับและพี่จุกนะครับต้องตอบให้ถูกข้อนั้นเพื่ออยู่ต่อนะฮะ
ครับผม
กับรหัสภาพนี้ครับที่มีสามพยางค์ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา เอา
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วนะฮะพี่จุกกดไวมากนะครับและพี่จุกตอบว่า
เงินรางวัล
เงินรางวัลนะครับถูกต้อง อ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว พี่จุกนะฮะไม่ยอมไปง่ายๆนะครับยังเหนียวนะครับเฉลยครับภาพแรกก็คือปึ้งเงินนะครับภาพที่สองก็คือรางรถไฟสุดท้ายหนึ่งหรือว่าวัน นะครับผมเลยกลายเป็นเงินรางวัลนะครับพี่จุกครับได้กลับคืนมา สองพัน คะแนน ยังมีลุ้นอยู่นะครับและข้อต่อไปนี้ครับพี่ประกิตครับเรามี หกพัน เขามี สองพัน ครับพี่ประกิตเรียกกี่คะแนนดี
สังหารไหม จัดการไหม
สองพันครับ
เออ
พี่ประกิตนะใส่มาที่ สองพัน คะแนนนะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับผม พี่จุกครับถ้าข้อนี้พี่จุกยังเหนียวอยู่จะกลับมาเสมอกันทันที นะฮะแต่ถ้าพี่จุกตอบไม่ได้ตกรอบนะครับเพราะฉะนั้น วัดที่ข้อนี้เลยนะครับกับรหัสภาพที่มีสามพยางค์ และเป็นคำผวนครับ สามพยางค์คำผวนรหัสภาพมา มีคนซีลครับตอนนี้พี่ท็อปนะฮะ โอ้พี่ประกิตกดเหมือนกันนะครับถ้าพี่ประกิตตอบได้เข้ารอบไปเลยนะฮะ
อุ้ย
บรรยากาศครับ
บรรยากาศ มั่นใจไหมฮะ
มั่นใจครับ
แค่ไหนครับ
แค่นี้ครับ
แค่ไหนอะ แค่ไหนอะแค่นี้อะ
ชอบตรงที่ตอบแค่นี้ขอบคุณมาก
แล้วแค่ไหนฮะแค่นี้
เออแค่นี้
แค่ไหนฮะ
แค่นี้
แค่นี้ครับ
ทำหน้ามั่นใจหน่อยครับ
นี่นี่นี่
และตอบว่า
บรรยากาศ
เข้ารอบไปครับ
เย้
สุดยอดสุดยอด
ชอบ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 
มั่นใจแค่ไหนครับแค่นี้ครับ
แค่นี้ครับ
อ้าวมาดูเฉลยกันนะครับผมมาดูเฉลยกันนะฮะภาพแรกเนี่ย
ยอดเลย
รีบ
เขาโดนมีดบาดนะครับภาพที่สองเนี่ยเป็นรูปยาสุดท้ายนะฮะปืนหรือว่ากันก็เลยเป็นบาดยากันบรรยากาศนะครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับพี่ประกิต
ง่วงนอนแล้ว ยังไงฮะพี่เห็นเขาจะหลับจะหลับเขายังไปได้อะ
เป็นห่วงเขาครับ
ทำไมฮะ
อยากให้เขาได้พักผ่อนไวๆ
อ๋อ เออไม่ต้องห่วงเขาห่วงตัวเองก่อนดีกว่าฮะ แต่ไม่เข้ารอบไม่เป็นไรนะฮะแต่พี่ดูดีได้ด้วย J Hair Serum ฮะ
ขอบคุณครับ
อ่า ตอนนี้ได้ไปแล้วหกคนที่ผ่านไปสู่รอบสอง
ครับ
เหลืออีกแค่สองคนครับ
ผมต้องบอกเลยว่าคู่ต่อไปจะมันแค่ไหนตอบได้เลยว่ามันแค่นี้ครับ
โอ้ย
อะไร จะไปแรนดอมแล้วถ้าพร้อมแล้วแรนดอม
มา
นี่ไง
โอเค
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย พี่ชิดนะครับพี่ชิด
เบอร์สิบสามพี่อะไรครับ
เป็นชื่อที่ฝรั่งอาจจะไม่ค่อยอยากจะเรียกเท่าไหร่นะครับผม
เหรอฮะ
ครับผมแนะนำตัวเลยครับพี่
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับพิชิตครับผมชื่อเล่นชื่อชิดครับ
ชิดอ๋อพี่ชิด
พี่ไม่เหมือนสตันเลยพี่เชื่อไหม
ใช่ไหมครับ
พี่เหมือนอยู่เขียงหมูมากกว่า
อธิบายดิว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นสตันได้ไงเราเป็นมานานยังเออ
ยังไงยังไงฮะ
ครับผมเอ่อผมเป็นสตันท์มาประมาณเกินสิบห้าปีครับ
โห
โอ้
ไม่เชื่อว่าเราหุ่นแบบนี้จะเป็นสตันสักหน่อยได้ไหมโชว์นิดนึงได้ไหม
นิดหนึ่งได้ครับผม
แต
อ่า
่ เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยว คุณดู
ไหนโชว์หน่อยมี step อะไรยังไงบ้าง
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
อ๋อลื่นนี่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 ลื่น
นี่
มันลื่นมันลื่นอะไรอะไรพี่
ของสตันบางครั้งก็มีการสับหน้าคือการรับท่าลง
ครับ
ครับผมอย่างเช่นโดนต่อยโดน
โดนโดนต่อยผมผมต้องอยู่ฝั่งไหนผมอยู่ผมผมอยู่ฝั่งนี้ผมต่อยให้นะ
อ่าได้ ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ ย
ยังได้อยู่อ่ะ
นี่ดูถูกไม่ได้นะไปดูที่หุ่นไม่ได้นะ
เดี๋ยว คือเดี๋ยวก่อนนะต่อยไปนี่คือแค่เหวี่ยงธรรมดาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
แล้วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไปเอง
พี่พิชิตเนี่ยเห็นเขาหุ่นอย่างนี้
ฮะ
แต่
เขาไม่ได้ทำได้แค่นี้นะ
อะไรฮะ
เขาทำยังไงเขามีอะไรอีก
เช่นถ้าคุณไปต่อยกันบนแท่นนี้ พี่พิชิตตีลังกาลงมาแปดตลบลงมาได้
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อน ให้พี่เขาเก็บสภาพไว้แข่งดีกว่าครับผมอ่ะเข้านี่เลยนะเอาพี่ประจำที่ก่อนเลยเอาละ
อ๋อรอรอรอ เอาที่ก่อนเลยนะฮะ อ่ะเหลืออีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
คนต่อไปใครจะมาเจอสายเก๋าถ้าพร้อมแล้วไปแล้วโด
ไป อ่ามาแล้วโอ้ พี่บาสฮะยังไงครับผม
แนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับผมผมบาสนรัตน์พัฒนาพงษ์ชัยนะครับก็เป็นสตันท์มาสิบกว่าปีแล้วครับผม
โอ้สิบปีแล้วเหมือนกัน
สิบกว่าปีพอๆกันเลย
นี่ผมเคยเจอพี่บาสเหมือนกันเคยทำงานด้วยกันครับผม
เจอบ่อยเหมือนกันครับผมบอยก็เล่นฟ้ากระจ่างดาวมาเนี่ย
ฟ้าจากดาวนี่ก็เคยเจอกันนะฮะของพี่แอนเหมือนกัน
อ่า ครับผม
ฮะ
ฮะ
มีเล่นแทนใครไหมฮะพี่ตัวพี่
นะครับ
ก็ส่วนมากตัวอย่างผมไปแทนใครไม่ค่อยได้ครับส่วนมากจะไปบู๊กับพวกพระเอกซะมากกว่า
ใช่พี่บาส
นี
โอ้พี่บาสเขาเป็นคนที่ตัวใหญ่มากไซส์ใหญ่มาก
่ ทำไมทำไมถึงบอกว่าตัวอย่างผมแทนใครไม่ค่อยได้เพราะว่า
เพราะผมมีคนเดียวครับผม
เอ้ย
อ่า ไม่ไม่ครับคือ
เบื่อจะสัมภาษณ์เลยจ้าจ้า
คืออย่างอย่างพระเอกเนี่ยส่วนมากสมัยนี้เขาจะสูงๆใหญ่ๆกันทั้งนั้นแล้ว
เป็นยังไงบ้างล่ะเจอเป็นพี่กิจเขาไหม
โอ้นี่ก็
รุ่นใหญ่ไหม
รุ่นใหญ่ครับผมรุ่นใหญ่
เป็นรุ่นพี่เราอีก
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย
อ่า พุงใหญ่
ด้านข้างด้านครับผมแต่ว่าแกสุดยอดสุดยอด
สุดยอดนะถือว่าเป็นแบบปรมาจารย์เหมือนกันในวงการนี้โอ้โห
ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าใครจะผ่านเข้ารอบนะฮะตอนนี้ พี่ชิดรออยู่ข้างล่างแล้ว
พี่ชิด
พี่บาสครับเชิญด้านล่างเลยจ้า
ครับผมครับผมครับผมไปเลยครับ
ครับ
คู่ที่เจ็ดนั้นเป็นการเจอกันของสองสตันท์แมนจอมเก๋ามากประสบการณ์ทั้งคู่เลยครับแต่ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูลีลาการถอดรหัสภาพของคู่นี้กันครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะคู่ที่เจ็ดลงมาด้านล่างแล้วนะครับก็คือพี่บาสกับพี่ชิดนะฮะแน่นอนอีกสองท่านครับไม่ต้องแรนดอมแล้วเตรียมตัวรอเลยนะครับพี่คัลเลอร์กับลุงต้นเดี๋ยวเจอกันแน่นะครับมาตรงนี้ก่อนนะฮะเริ่มต้นนะครับพี่ชิดกับพี่บาสนะฮะมีคะแนนสะสมคนละ
ฮะ
ห้าพัน คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ หนึ่งพัน คะแนน นะฮะรหัสภาพแรกมาดูกันว่าใครจะได้ไป
อะไรอะไรนะตกใจหมด อะไรบอยบอยต้องการอะไรอะ
เห็นเขาง่วงไง
เออ ไม่แต่ว่านุ้ยเป็นคนอย่างนี้
ไม่ง่วง พี่กำลังทำสมาธิอยู่
อ๋อ
อ๋อ
รายการนี้ต้องมีสมาธิ
โอเค
เช็คเช่นเดียวกันว่าคุณชิดกับคุณบาสคุณก็ต้องมีสมาธิในการตอบเข้าใจไหมฮะ
ครับผม
ต้องมีสมาธิ
ครับ
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าใครจะได้ข้อแรกหนีไปนะครับผม กับรหัสภาพที่มีสามพยางค์ครับ สามพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา กดแล้วนะฮะพี่บาส และพี่บาสนะครับตอบว่า
ภัตตาหาร
ยังไม่ใช่นะครับ
ยังไม่ใช่ พี่ชิดใจเย็นๆค่อยๆคิดฟัง
พี่ชิดเอาเลยเร็วพี่
ตอนนี้
คำใบ้
เร็ว
พี่จุกนะครับพี่จุกกดซีลไว้นะฮะ
โอ้ย
พี่ชิดแล้ว
พี่ชิดดูดีๆฟังคำใบ้นะครับภาพแรกที่คุณเห็นคืออะไรครับนี่นะฮะ ทำให้เกิดลมนะฮะ ภาพที่สองคือ ไม่เอาตัวอักษรตัวนั้นครับ ภาพที่สาม เอาตัวอักษรตัวนี้แทนครับ และสุดท้ายคุณป้าต้องคู่กับ คุณอะไรครับ
เอาแล้วนี่
มาแล้วพี่ชิด นะฮะและพี่ชิดครับตอบว่า
พัทลุงครับ
โอ้ย
พัทลุงนะครับถูกต้อง
โอ้ ชอบอ่ะ ชอบ
ความจริงแล้วเนี่ย พี่บาสเขาเป็นคนใต้นะ
เออ
เพราะว่าเขาเห็นทหารเขาเลยพัตตาหารนะพัตตาหาร
เนี่ยผมว่าพัตตาหารน่ะ
โอ้ยลืม
โอ้โหดูดิ
เออ
รีบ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 
สุดยอด เออผมจะยกมือแล้วอ่ะจะสวดแล้วนะเมื่อกี้จะประเคนท่านแล้วอ่ะ
เออ
ภาพแรกเนี่ยคือเป็นรูปพัดนะครับผมภาพที่สองเนี่ยไม่เอาดอเด็กแต่เอาทอทหารแทน
ครับ
ฮะ
นะครับและสุดท้ายคือคุณลุงนะครับเพราะคุณป้าต้องคู่คุณลุงเขียนรวมกันนะครับก็จะอ่านว่าพัทลุงนั่นเองนะครับพิชิตครับได้ไปก่อน สองพัน คะแนน พี่บาสนี่มีอะไรมาให้แบบว่าตื่นตาตื่นใจตลอดเลย
ดีฮะชอบ
ตลอดตลอด
เร็วครับผมเร็วเร็วไปหน่อย
เร็วไปหน่อยไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสแล้วก็เวลาที่จะแก้ตัวอยู่นะครับผมสำหรับพี่บาสนะฮะตอนนี้พี่บาสตามอยู่ สี่พัน ต่อ หกพัน นะครับพี่บาส ข้อต่อไปนี้พี่บาสจะเป็นคนเรียกนะครับพี่บาสเรียกกี่คะแนนดีครับ
ใจใจ ใจใจไปเลย
สองพัน
ขอ
จัดไปจัดไป
หนึ่งพันไปก่อนครับ
โอ้ย
อยากจะอยู่นานๆผมไม่รีบครับ
ไม่รีบ
ขอให้มันตุนตุนไว้ก่อนตุนไว้ก่อน
เรียกว่าพี่บาสตอนนี้อยู่ในช่วงสูญเสียความมั่นใจ
แต่จากประสบการณ์ที่พี่ตอบมานะ
ครับ
ไม่เถียงเลยถ้าพี่จะลงพันเดียว ค่อยๆไปพี่
จริงๆถ้าพี่ไม่ลงแล้วตอบอย่างเดียวยังก็อยากจะให้เลยนะไม่ต้องลงอะไรเลย
ไม่เป็นไร โอเคข้อนี้ตรงกลางนะครับอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา
โอ้ยมีมาแล้ว
มีคนซิลนะครับ
ซิลแล้วครับ
ต้นนะฮะ ฟังคำใบ้นะครับผมภาพแรกครับที่เห็นอยู่นะฮะ
เอ้ยเอาแล้ว
พิชิตนะฮะไม่รอคำใบ้ด้วย
ไม่ฟังนะฮะไม่ฟังพี่บอยเลย
ตอบว่า
ยอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยมถูกต้อง ครับผมครับ
โอ้ย
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ภาพแรกคือลูกยอบวกดอเด็กนะครับกลายเป็นยอดและสุดท้ายนะฮะคนมาเยี่ยมเต็มเลยนะครับก็เลยเป็นยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับพิชิตครับได้ไปอีก สองพัน คะแนน
สุดยอดมาก
พี่บาสเขานำไปเยอะแล้วนะฮะต้องรีบเอากลับคืนมานะครับพี่บาสครับตอนนี้มี สามพัน เรียกกี่คะแนนดี
อ่ะ สองพันครับ
เออ นี่
ดูยิ่งใหญ่มาก
ลง สองพัน นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ
ครับผม
แต่คุณเล่นนี่นะครับใหญ่มากนะฮะใหญ่มากนะครับใหญ่มาก
มาดูว่าลง สองพัน นะฮะตรงกลางเป็น สี่พัน พี่บาสจะได้กลับคืนมาหรือเปล่านะครับผมกับรหัสภาพนี้ครับที่มีสามพยางค์และเป็นคำผวนด้วยครับ
ผวนไม่ถนัดดิ
อย่าลืมผวนก่อนตอบนะครับสามพยางค์คำผวนรหัสภาพ มาครับ
และรหัสภาพสามพยางค์นี้คุณบาสจะแก้มือได้หรือไม่ช่วงหน้ามาติดตามชมกันครับ
สามพยางค์และเป็นคำผวนด้วยครับอย่าลืมผวนก่อนตอบนะครับสามพยางค์คำผวนรหัสภาพ มาครับ มีคนซิล
มาเร็วมากเลยนะฮะ
นะฮะ
มาเร็วมาก
เอ้ยเอ้ย
เอาอีกแล้วครับ พิชิตนะฮะโอ้โหเมื่อกี้เห็นบอกผวนไม่ค่อยได้แต่กดก่อนนะครับพิชิตตอบว่า
ผลไม่ก็ได้ อ่าคาราวาคาราวานครับ
ถูกต้องครับ เอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาภาพแรกก็คือ ลูกศรเนี่ยชี้ไปที่คานบ้านนะครับผมนะฮะส่วนภาพที่สองก็คือลาวานะครับไหลมาจากนี่เลยปล่องภูเขาไฟนะครับคานลาวาผวนเป็นคาราวานะครับเรามีการเล่นคำเล่นเสียงเล็กน้อยนะครับผมพิชิตครับได้ไปอีก
ฮะ
สี่พัน คะแนน เอาแล้วคะแนนเริ่มทิ้งห่างนะครับเป็น เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน คะแนนนะครับและพี่บาสในข้อนี้ต้องลงตรงกลางมา เท่าที่มีอยู่เลยนะฮะตรงกลางจะเป็น
ครับผม
สองพัน คะแนนนะครับและข้อนี้พี่บาสต้องตอบให้ถูกนะครับถึงจะอยู่ต่อนะฮะ กับรหัสภาพที่มีสี่พยางค์ครับ สี่พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ
เอาละมีคนซีลแล้วนะครับผม
โอ้โหมีคนซีลครับพี่คัลเลอร์นะครับ
ดูให้ดีๆครับดูให้ดีๆดูให้ดีๆครับผม
โอ้โหพิชิตนะฮะ
อุ้ยอุ้ย
พิชิตกดแล้วถ้าตอบถูกผ่านเข้ารอบไปเลยนะครับชนะรวดเดียวเลยนะฮะตอบว่า
ระเบิด ซี โฟ ครับ
ระเบิด ซี โฟ
ครับผม
นะฮะเข้ารอบไปครับ ภาพแรกครับก็คือภาพของระเบิด ภาพที่สองนะครับตัว C สี่ตัวก็คือ
ฮะ
ซี โฟ นั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นระเบิด ซี โฟ นะครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนที่เจ็ดครับพี่พิเชษฐ์
ขอบคุณครับ
สำหรับพี่บาสภัตตาหารนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเสียใจนะพี่นะ เสียใจไหมอ่ะถามจริงเสียใจไหม
อืม เสียใจครับผม
เสียใจหรือเสียความมั่นใจ
ทั้งสองอย่างเลย
ไม่เป็นไรครับพี่
ครับผม
ไม่ผ่านเข้ารอบไม่เป็นไรฮะแต่ดูดีได้เพิ่มความมั่นใจได้ด้วย J Hair Serum ครับพี่
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
เอาละครับผ่านไปแล้วเจ็ดคู่ด้วยกันและวันพรุ่งนี้เราจะมาชมคู่สุดท้ายระหว่างคุณคัลเลอร์กับคุณต้นกันครับเพื่อลุ้นกันว่าคนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปนั้นจะเป็นใครพบกันเวลาเดิมห้าโมงเย็นกับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ